เขาต้มลูกพี่น้อง สบายดีสบายดีหน่อยบังลองเด้อเราปลอสบายดีเอ็มซีมันทุกคนมันหนียื้เฮิร์นคนหน่อยเฮ็ดหิบโคองเฮ็ดข้าวต้มข้าวต้มของคนส้มเผาเฮานนะเฮ็ดข้าวต้มหิบโคองก็ได้เฮ็ดปีหนึ่งเฮ็ดสองเธอข้าวต้มมันนะข้าวต้มก็ข้าวต้มดำเดี๋ยวซื้อเอามาให้กินเดี๋ยวเนี่ยย่างต้มบุษุกเธอที่เอาอันเฟืองเฟืองสีดำๆนะมาเฮ็ด มาตัใส่แล้วก็เห็ดโอแล้ต่มจะนี่นยังะสุกต่มแต่หนึ่งโมงกันคือสบายดีอันเอบอทุกคนขอฝังไทยล้วก็ฟังเล่าบอทุกคนแล้วก็ตามไปเทียมนับเด้อสบายดีเอฟซีบอร์บุลโนลูกใายข่อยซื้อบุูโล่ล่ะในร้านร้านสาวลูกพี่น้องเดีเยวอาไปเบิร์เฮดิคอลยัได้ค่ะเป็นเทิร์นอา เด็กก่อนล่าคือกันอันนี้แม่แม่พูดหน่อยเองแม่พูดหน่อยอายุก็เท่าแล้วอายุห้าสิบแปดปีห้าสิบห้าปีอันนี้น้องผายพี่น้องกำลังเซลผายอยู่เซลผ่าคลายผ่าเนา่าแบบเอาเอามา โซ่ใส่แก้วแบบประดับประดานะเขาจ้าให้เดินงามแล้ว่าประจไปคายตัวให้ส่วนลายแม่นพี่น้องทางฝั่งให้เพลินจื้อเนาะคนเล่าที่เด็กสั่งเขาไปคายอยู่เวียงจันแขนเจี๊ยมเลยแกเจี๊ยมเล่มใหญ่กะไว้แล้วอะไม่เสี่ยวปลาน่ะอย่าไม่เยี่ยมอ่ะเสี่ยวด้ยมือวด ผ่าไม้สั่งก็เฮ็ดโดยธรรมสารหมดนี่กำลังต้มก็ต้มเลยหนึ่งเข่าซุกเลยต้มก็ต้มแต่เมื่อคืนเต็มหม้อนี่เลยเทาเฮ็ดแมนได้ปันพี่น้องได้ขัดตุมพี่น้องไม่จ้าคนอยู่บ้านเฮาก็ได้ปันคนละอันคนละอันยับขอเจ้าเฮ็ดขอเจ้ากับปันเฮาคือกัน นี่เข่าเขา,ขาหนึ่งพ่ะนะคนสุดาพเอาส่วนหลให้พี่คล้งหนึ่งเขาใส่หายญ่แบบนี้เนี่ยกินได้หลายข้นเขาเจาอ่อนอน้นอ่นดีสุดหอมพี่น,น้องไม่ได้กินเขาวนีอยู่ในเพื่อนก็นจเจมนคนถ่าคนแก่ก็จะมาให้พคล้องให้ เอือนเขามาช่วยเห็ดเห็ดเลี่ยงผีเสื้อเหลี่ยมรรมาตปุยใหญ่เตกอนเห็ดเหลี่ยมอันนี้ก็เป็นพอของคุณหน่อยอันนี้ก็เป็นพ่อพ่อหมอไม่เห็นิบข้อไห แต่พวเขาแล้วนะพวกดินกเริมมันอยู่ไม่กี่ี่เราใสเป็นภาษาเกลนคนชาวนภาษาเกลนแต่ว่าที่มาคอุตุนิยมธรรมิกออกมา ลูกจะลูกบางคจงก็ตดจเตยจะังจะังนี่านี่ึริม้นีีอจิาหมอนน่เห็ดอีบโค้งเดยใส่เวลาโดนเลยพี่น้องเห็ดแต่สาวแปดโมงแล้วกาเดี๋ยวนี้ประมาณเก้ามง ก็ที่หอดประมาณสิบสองโมงหนึ่งโมงนแรกจึงได้กินข่าวพี่น้องเนี่ยเพิ่มพอแม่คุณหน่อยเองบิวน้อสบายดีเอฟซีจ้ะสบายดีเอฟซีจ้ะใหญ่มากแล้วก็ฟังคานเนะก็มาค่อย่บ้านนึงอยไปกินขนมเยอะ ไม่ให้เพฟฟาดับไฟกับคนไม่ได้คือคือคูณหน่อยบาเลยว่าคือบทาบ่ะคือบทาบว่คือลองไส้ลยหนูคู่หน่อยกะเป็นประมันเนี่ยกี่ก ยอบ้าน <c oughs> <c oughs> มันคือเป็นซองรองแซงแรง <c oughs> ดาวที่ต้องงดเสียงงอตัวงอมามันเลยไปบูปลาอย่างนี้ฟันปลาอยู่ดีบ <c oughs> างว้ตัวโบวก็ถึงบางยกดัางก็ดองต้องอันพอดีเอ่ยคู่บามาขายเครื่องเนาะขดม มาขายขนมมาขายกระเพื่อนในสกอกได้แล้วก็รอยยางใยมากเล่นใหม่บอกคนหน่อยมาถามเขาว่าเอาไห้ปะเบื่อซางเอาพีน่น้องมันมันสูงโพดสูงสูง,สง,งบอกให้เอาขอบไปอยากเอาคืนก็คืนเพราะใยเลยอันต้นใหม่อันนี้มันมันเพราะใยแคร์มัน,มน,นอน่อนๆจริงๆนะแล้วหยันมันอีหักเอยตัว ແລະຢູ່ຫັ້ນຂະນອຍກມີແຕວ່າเอาบ่ได้มันสุ

คอนตัคม <ítulo> ุกกันหัวสุจีต่องรูตวองรูนี่เมนหัวงัวตายไปเชื่อตอนเสาร์ราคาสามเจ็แสิบพันนี่ตามิบคลองขาไก่

tinggal minyin majo kakak si tua kok kok sekapet tuh neng? จะเป้เล็กะไม่เปิดเยอะใส่ใส่ปใักงจากขาแล้วใส่น้ำหอนะลวกใส่น้ำหอนแล้วก็จึงลกคนออกเลยะ

It's

เกงสิบไก่ตามนี้โค้งเฮาเมนขาไก่เมนตรงตัดเมนเรื่องมือไฮคา

เซนไก่จักุ้กไได้กินของง่ายค่อเกติโพมไแล้วแต่ว่าคุณเมือนิตักไปให้ผู้กินอนเพราะเราอยากเกาเฮินหอเดินนี้เวลาสองโมงเย็นถึสอแไปแล้วะอยาอยากกระแตกว่ะนี่กูเอานันจุ่นเาหน่ะมุกเจ้าอันนี้เป็น้าวต้มที่เขคือต้มส้นเท้าร้วแต่เรา dạy đi cô, he anh có lấy không à? vậy <coughs> <coughs> này. <Nhân lên. coughs> <coughs> นี่เดี๋ยวนี้อีกกินเขาก่อนนี่เอาความกินมาแล้วนี่สินไกลแล้วก็อันสินมัวมาต้มถ้ากินเขาว่าไรเธอว่าว่ายัางดนเดี๋ยวนี้ก่อเวลาสองโมงแล้วเอ้อคู่เพื่อนมาแล้วก็พาเพื่อนกินก่อนก็อยากกลับบ้านแล้วประมาณสี่โมงคนอะไรจึงได้กินเขานะแต่้า <c oughs> คุณหมอแอลโทรรัพท์ต้นนีไท,ทยบุคคลแจ้งปันไดกล่องวันบุตรี มาเด้อกินข้าวน้ำกาลพี่น้องกินข้าวเจ้านี่ข้าวเจาว้าซื้เอเพลนแปลนไอ้กวนเลยสิไอ้ไอยูบะไอ้กวนร่างกินข้าวมาเนี่ยโบวีคนหลายไม่เต็มโซฟาข่าวเพราะว่ามีบาดเท้าข้อเจ้าเห็ดนผมหลายเลยต่อมีบคองเห็ดหลายโบวี้พ่ดอยคนเถอะ ทุกเขือนเต็มเฮือนเลยเดี๋ยวเนี้ยก็แล้วๆเหลือกินเผาเนาะทุกเขือนเป็นคนร้ายหลายเต็มเมื่อเลยแต่ว่ามันหนีเขาจ่อยเฮ็ดดิโก้เขาต้ตมลายลมดบาน,นเนี่เฮ็ดสิบปลายคู่ทีและกอก็มีคนมากินเจ๊สาจนจำข้ามแล้ว,<ๆ>วนคนนี้นะเห็ด<ๆ>ตาคนสุดเผาเฮ้าหนา ต้าง้าเขา่าแบนต่างหาผู้ชายกินกอนเฮ็นเอาเห็ทิพโ,โค้งจริงๆนะต่างหาผู้ชายกินกอนเบวาพุ่งเข่ากอู่บ้านเขาเนี่ยคอ,อาากินกินเล้วแล้วก็พุ่ยิ่งินกินตัาหรังือวาที่กินผอมกันก็ได้ต่ว่าส่วนหลายแมนเขาเจ้ากินแล้วก็อนคนอื่นไม่กินเขา่าน้ำเห้าน,นะเทาตองเบิงเขาเขา,ขาเขามดเทาก็ตองตักใส่ตักให้เขาแล้วก็อน ครงกินสั่งบ่เราก็ติมใส่เนาะเฮาเฮาเป็นผู้หญิงแล้วต้องกันต้องตักข้าวให้กับเจ้ากินน่ะนะอันนี้ฮิปฮองน่อยซื่อๆถ้าว่าแม่นเฮ็ดฮองใหญ่เฮ็ดหลายมื้อจังซี่น่ะเฮาเฮาเฮาบ่รู้ว่าเฮาจ้างมาจ้ามาเฮ็ดฮิพองให้จังซี่นี่ เขาได้ปุ <desserts> ๋ยให้ดิฟโอให้เฮ็ดซีหาหมือก็ยาเนาะเขาบ่ได้กลับเพื่นเลยเด็ประจำอยู่เพื่นเท่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอีโคจนแล้วเลยแล้วก็เวลาหลังหน้าจังสีโบหลังมือหลังเตี้ยเท่าก็ได้ตั้งน้าให้เขาเฮ็ดแบบคือแบบอันนั่นผู้สั่งเวลานาะคิดเอาเองแต่ว่ามีเฮ็ดดิฟโอเหมือนซื้อก็บ่ได้ไปที่บ้านลายไปได้ นี่พี่น้องขอต้มสุกแล้วเดี๋ยวคณหน่อยสกีให้กินสกีสกีสเบอี่เส้นไปใส่ล้วาเด็กหน่อยเอาไป วันาานี้ๆๆๆๆมนันเทากินเตียงปีใหม่นะมีสินใสยอยู่ในแส,สบนี่บ่มีบริชายข้าวต้อมอันนี้ใสคิงแดใสใสใบขิงแล้วก็ใสน้ำมันขัวน้ำมันห่อนหอนแล้วก็ทอกใสขวัวขิงใสเอ้ดำๆนี่มป็นเลฟลอืองเผาบ้านดูแล้วก็มาต้มใส่เข่า

tôm lỗ Mà đơ chị năm Cành Tiếp <laughs> theo <laughs> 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 เคาืองนอนก็อิ่มเลยของเาี่หลอกห่วเฮ้ยองหน่อยกินข่าวอิ่มแล้วเราไม่กินบริัทนี่กินได้เมดเลยนี่ยนะกินเก็มตัวหน่อยจะมากินเก็ม อ,อากาศฝนตกอากาศบรรยากาศนี่ฝ่าแดดตกหมึกตกแต่ตอนเสาร์สำหรับคลิคปนี้กับนี่แต่สีนนี้เนาะการที่บีบคลองนอดหน่อยเราอันอย่าลืมชมคลิปต่อไปด้ยวยแล้วก็ให้กำลังใจเป็นตามคุณหน่อยด้อบ๊ายบายทุกคนสบายดี